นี่หลายเนาะ
โอ้ยเอาหน่อยนึงไงล่ะ โอ้โหสุดยอดจริง
ครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ช่องอำนาจ Channel นะครับ ก็เนี่ยวันนี้ก็ มีงานแต่งงานของหลานสาวครับทุกคน เนี่ยมาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในงานนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ตอนเช้าก็เตรียมการนะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูในครัวครับว่าก็จะมี อะไรกับข้าวอะไรบ้างในครัวครับทุกคนไป เอา น้อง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  มันต้องเหลือไหมนั่น อืมเนาะ
โอเคกรอง
ไอ้โลไอ้โลโน่
ได้อยู่เนาะ
นี่มาดูในครัวครับทุกคนนี่ในครัวเขากำลังเตรียมเอาเอาข้าวเออกินข้าวเออเอาเลยเอาเลยโอ้นี่ก็แกงเดียวยังอยู่เลยตบลม อุ่นแล้วอ่ะ นั่นนะ อืมหรือหมดแต่ว่าเนาะ
เด็กไม่ยากที่ไม่ออก เออน้ำเตะให้ต้อนเลยได้ให้
ครับก็ในครัวครับทุกคนนี่ก็แกงเสร็จแล้วแกงเนื้อนะครับเนื้อเสร็จแล้วก็ยกไปแล้วตะกี้ลูกหุงข้าวอยู่นะครับหุงข้าวนะครับอย่างนั้นก็ช่วยกันอยู่นะครับอยู่ด้านหลังครัวครับทุกคน นี่ นะครับ
ร้านไหนไม่รู้ ร้าน
ข้าวกำลังตักนะครับสุกแบบ ข้าวแบบสวยๆเลยครับทุกคนนี่ข้าวสวยๆเลยแล้วก็นู่นแกงเนื้อนะครับเนื้อแบบโอ้โหนะครับจุมโป้ นี่กำลังคลักๆคลักๆเลยนะครับทุกคนนี่เขาใส่ ใบ มะกรูดไปแล้วนะครับอืมใบมะกรูดใส่อย่าให้มันมีกลิ่นนะครับทุกคนนี่หอมฟุ้งมาเลยนี่ โอ้นี่ก็ตักข้าวเลยครับนี่กระทะที่สองที่สามเลยครับวันนี้ อืมนี่ สุดยอดจริงๆ ข้าวแบบนุ่มๆเลยนะครับทุกคนข้าวนุ่มๆ หน่วยดูแกงส้มนะครับมาดูแกงส้มมา อ๋อแกงส้มมาดูแกงส้ม แกงส้มปลาพง ปลาพงไหมก็ แกงส้มปลาพงนะครับทุกคนนี่นะครับกำลังคลักๆอยู่นะครับ
โอ้ก้าวก่อนมาเลย
ก่อนจะพาทุกคนมา ชมห่านครับก็พาทุกคนมาเข้าครัวก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ มาแกงส้มนะครับปลากระพงขาวครับ แม่ครัวมาช่วยเลยนะครับมาจากนู่นตุบันครับก็เปิดร้านอยู่ด้วยนะครับขายข้าวแกงอยู่ที่ตุบัน หมู่แปดนะครับทุกคน ก็ อร่อยนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ร้านข้าว ตุบันครับข้าวแกง หลายฝักเลยนะครับทุกคนขายทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ก็ตอนนี้มาช่วยแกงส้ม เอาไปทาน งานเลี้ยงในวัน นี้นะครับ โอเคมาชมบรรยากาศกันต่อนะครับไป อืมสุกแล้วแน่นอนแป๊บเดียว เตรียม ชิมเลยชิมเลยก่อน เสร็จแล้วนะครับทุกคนกระทะยักษ์นะครับก็เนี่ยครับแกงเนื้อก็กระทะยักษ์นะครับทุกคนนู่น โอ้นะครับแกงเนื้อก็กระทะก็นู่นใส่ชมพู่นะครับทุกคน นู่นยาโนวันนี้สองสามกระทะเลยครับกระทะยักษ์นะครับนู่น ทุกคนก็กำลังเสร็จแล้วก็หุงข้าวเสร็จแล้วก็กำลังทานข้าวกันอยู่นะครับนู่นที่ขูดเผาก็ขูดกันอยู่นะครับนี่โอ้โหนี่ครับใครจะเสร็จช่วยก็นู่นผู้หญิงก็อยู่นู้นเดี๋ยวก็ด้านบนนู้นก็เป็นที่เดี๋ยวสักพักนะครับจะเราจะรองรับ แขกผู้มาเยือนนะครับเจ้าบ่าวก็มาครับทุกคน เดี๋ยวเจ้าบ่าวก็มาประมาณสักเก้าโมงครับเก้าโมงเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ด้านบนนู้นนะครับทุกคน โอเค อือหือด้านหน้าครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเรามาปั้นกะทิกันต่อ นี่เรามาปั้นกะทิครับทุกคนนี่มา ครับตอนนี้ก็ได้หัวกะทิแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ในแกงเนื้อครับทุกคนก็เดี๋ยว นี่จุโป้มือหนึ่งครับเดี๋ยวจะนี่จะใส่เครื่องแกงนะครับทุกคน
ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับ
ก็สุดยอดเลยครับใครที่โอ้โหไม่ได้กินนานนี้ก็
ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านนะครับบ้านพอดีหลานแต่งงานวันนี้นะครับทุกคน
เสียดายเลยนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่จุโป้มือหนึ่งครับ
ก็นะครับ นัดหมายประมาณสัก
งานที่หมู่สามนะครับ
เก้าโมงครับทุกคนเก้าโมงเนี่ยในชุมชนบ้านดุงบ้านเรานะครับเก้าโมงก็
ถ้าเกิดจัดขึ้นมาถ้ามือหนึ่งไม่ได้แกงก็ ไม่อร่อยเลยครับทุกคน
ตอนนี้ครับชาวบ้านเขาเนี่ยครับ
รับกันได้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศ
ญาติก็มาร่วมมาร่วมมือกันนะครับทุกคน
ที่
เนี่ยงานแต่ง
เต็นท์เดี๋ยวจะต้อนรับผู้คนกับสี่ห้า
นะครับ แต่ว่าทางจะ แคบๆหน่อยนะครับทุกคน
ร้อยคนมาในงานในวันนี้นะครับทุกคน
ทางจะแคบๆหน่อย
เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามนะครับ
นัดหมายเก้าโมงวันนี้นะครับเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
รอ รับเจ้าบ่าวนะครับมาจากปากเมงครับมาจากปากเมงมานะครับทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็
ระหว่างรอเจ้าบ่าวมาก็ญาติพี่น้องก็มาร่วมกันถ่ายรูปร่วมกันครับ
ตูนก็มาร่วมกันแล้วนะครับ ก็มา เริ่มกับนวดเจ้าสาวครับหลานครับหลาน
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ เจ้าบ่าวจะมาประมาณสักเก้าโมงครับทุกคน
เจ้าสาว ตะมันอบจอยู่นะครับ
ก็ญาติพี่น้องมาถ่ายรูป
ตะมันอบจอยู่ก่อนพ่อเขานะครับ
ร่วมกันครับก็
ก็ทำแบบง่ายๆเดี๋ยว
ไม่เคยพบกันก็วันนี้ก็ได้โอกาส
บ่าย ประมาณเที่ยงเที่ยง
จะได้พบปะก็ก็มาถ่ายรูป
อ่าจะไป จัดงานแต่งที่
ร่วมกันครับทุกคน
อ่าปากเมงอีกรอบนะครับทุกคนนี่ นะครับ
โน่ครับก็นะครับเริ่มทยอยกันมากันแล้วนะครับทยอยมากันเลย โอ้ โอ้นี่นู่น พี่น้องก็ร่วมถ่ายรูปกันนะครับ รวมพลญาติแล้ววันนี้ รวมพลญาติ อ๋อนั่งนั่งนั่ง ครับ นั่ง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 
มันมันมัน มามัน
เอา ก็นั่ง เอาหันมาหนึ่งสองสาม โอเค
ได้ได้ได้
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
ส่งส่งส่ง
อ่าอ่าอ่า หนึ่ง
เดินได้ล่างเดิน
หนึ่งสองสาม อันนี้กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน โอเคเอาไปไปไป เอาเอาเอามาโอมามากระเดกมามามาไปไปไป เอาหนึ่งสองสาม กดไลค์กดไลค์ หนึ่งสองสามโอเคอ่ะ ได้ อ่าอ่ากดกลางเออครับ
อ่า หรือว่า นะเร่งใจ ตรงล่างนะครับ งานเอาตรงล่างนี้โดยต้องคนนะครับ
เลยร้อยจริงเลยไหนว่าเรามาปวดหัวเลย จัดเจนเลยนี่แหละเออไหนว่าใหญ่เลยไม่ได้เลยเออไม่ได้เออที่มันลงมาที่มันอ่านู่นกับเจมาแล้วกับเจินเจินเจเจินกับ
พร้อมตั้งผู้นำของเรา
กับเจิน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 
อบต
ครับครับ
หรือว่า นะเร่งใจ
ตอนนี้นะครับทางเจ้าบ่าวก็กำลัง มาเลยครับเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดก็ จะไป ต้อนรับนะครับนี่ นี่ครับทุกคน นี่ครับ ก็กำลัง ครับก็ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมพร้อมนะครับต้อนรับเจ้าบ่าวมาจากปากเมงครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ ดูจุดนู้นนะครับน้องกำลังมาเลยครับทุกคนน้องกำลังมาเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับทุกคน นี่ ตั้งกระบวนแถวเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ เจ้าบ่าวมาจากปากเมงครับก็จากปากเมงครับห่างจาก บ้านผมตำบลดุหุ่นก็ประมาณสักสิบกว่ากิโลครับทุกคน นะตอนนี้ก็กำลังเตรียมพร้อมแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จัดกระบวนขันหมากครับ ขบวนก็ยาวเลยครับทุกคน นะครับในชุมชนนะครับ เดี๋ยวจะเดินขบวนเข้าไป จุดงานแต่งนี้นะครับ ก็วันนี้มาแสดงความยินดีกับ หลานสาวครับ ครับ
ยิ้มมาเลยครับ ยิ้มด้วยเลยอ่า
นั่นนั่นได้ยิ้ม นะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ไอ้เนี่ยให้น้องปุ๊กกันไปก่อน มองมองกล้องที่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ได้หลบได้หลบอ่าเจ้าบ่าวกับกันมากที่ครับ ยืนตรงกลางเลย
ขบวนเจ้าบ่าวกำลังมานะครับทุกคน
เยอะเหมือนในเลยก็เลยแล้ว
เจ้าบ่าวเดินมานะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดินเอ๊ะไปไหน
มีความรัก ยาใสก็ดีนะครับ น้ำจิตน้ำใจนี่เจ้าบ่าววันนี้สุดหล่อนะครับ มีการเช็ดนะครับรองเท้านี่นะครับก่อนที่จะ เข้าไปนะครับขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่มา
เอา ครับก็เนี่ยตอนนี้ทุกคนก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับก็เจ้าบ่าวก็เข้าห้องเรียบร้อยแล้วแต่ก็เดี๋ยวทุกคนก็ไปทานข้าวนะครับ
เจ้าบ่าวทุกคนนะครับ อบตผู้นำของเรา
เนี่ย ทานข้าว ก็ตอนนี้ ทานข้าวเลยนะครับทุกคนนี่นะครับ
ที่เจ้าเจ้านะครับเราก็เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าก็ช่วย นะครับ
วันนี้ก็มาเก็บภาพสวยๆครับครับผมโอ้โหชัดเจนอยู่แล้ว
ขอแล้วนะครับลูกบ้านเรียกนายเพิ่มนะครับ
อ่า ชัดเจนเลยลูกพี่เรามาว่าเจ้าเลยแล้วนะ
แต่ว่าไม่ยอม
บ้านเอง
ไม่ยอม
ต้องต้องจัดต้องจัดเออเออจัดครับ
บ้านดีใจเลยมาตามมาที่นี่จะก็ขึ้นครับนะครับ ที่มีความรักครับ
กับก็ได้เรียก อันนี้กับข้าวตรงนี้เลย ก็ตอนนี้ทางกระบวนเจ้าบ่าวก็เสร็จภารกิจแล้วก็มานั่งทานอาหารกันนะครับทุกคนเนี่ยครับมากัน ก็โอเคครับก็ประมาณเกือบเป็นร้อยครับทุกคนนะครับ เป็นร้อยแล้วก็ทางแม่ครัวก็เต็มที่นะครับทุกคนนี่ของอาหารพร้อมเลยนะครับโอ้ครัวอยู่นั้น พร้อมเลยนะครับเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูไป โอเค
บางคนก็เพลงว่ากูต้อง
ไปเลยเลย
มั่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะปักก่อนปักก่อน
โอเค
ต้องแคบไม่ต้องรีบร้อน นะครับตอนนี้พิธีการด้านในนะครับระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็กำลังทำพิธีการก็เรียกพิธีการเลยนะครับ ในก็เรียกงานแต่งมงคลสมรสก็พบปะกันทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าฝ่ายพ่อเจ้าสาวพ่อเจ้าบ่าวนะ แม่ เพื่อปรองดองอยากให้ว่าเชื่อมโยงเชื่อมโยง ครับวันนี้ก็ ต้องใช้ไฟนี้จะได้ออกไปใช้หลวงพ่อพระนะครับน้อง
อ่าแล่ตรงนั้นให้มันกินได้มาแล้วแล่ไม่ได้เลยไม่ได้กูบอยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อ่านะครับกองโอเคโกบอยครับไปแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับทางอ่า อูอูโกบอย ครับก็ช่วยเต็มที่นะครับท่านช่วยเต็มที่เลยครับอูโกบอยอยู่ที่เกาะไม้แก้วครับเปิดอูซ่อมรถ อูซ่อมช่วงล่างตรงใดนะครับขอบคุณมากๆครับก็เดินทางครับขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้ท่านมั่งคั่งทั้งบารมีทั้งเงินตราครับโอเคนะครับ เอามามาใต้ให้ อ่า นี่ก็มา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  ขอบคุณทางอ่าภรรยาของท่านนายกแล้วนะวันนี้ นายกจุงมาเองเลยวันนี้เดี๋ยวนี้ กลองล่ะ กลองกลองแป๊บนะ ไหนไหนเดี๋ยวเปิดกลองก่อน ท่านนายกมาแล้วนะครับคนนี้ มาร่วมงานนะครับ ก็มากันพร้อมเพรียงนะครับคน มาจากกระบี่มาแล้วแต่ว่าเพิ่ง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 นั่งเครื่องมาถึง มานี่ไม่ได้เลยเออ นั่นเนอะเลยยากเลยเนาะเออเนี่ยพี่น้องมาต้องถึงไม่ได้ แล่ตรงมันยกก้าวให้เลยกันแล่ จามุนตรงมันยกก้าวให้เลยวันนี้ เอาใหญ่หาย เออ ครับก็วันนี้ครับผม ได้ได้ได้โอเคโอเคไป
อำเภอ ข้อตอนรับทุกคนนะ มาห้าทีหนังมาเลยให้ได้กินข้าวอยู่ รับประทานอาหารกับใคร
อ่า
ไม่ต้องแคบนะครับ ผมเองนะครับผู้จักของเราก็มาถึงแล้วนะครับทานอาหารเรียบร้อยนะครับกินข้าวกัน พี่น้องช่วยกันให้กัน
ผู้ ผู้กองผู้ผู้กองผู้กองมาไม่ได้ต้องต้อนรับฤทธิ์ไม่ได้ผู้กองมาแต่ละตานู่นนี่ไม่ได้ต้องจัดผู้กองมาไม่ได้ต้องต้อนรับฤทธิ์ เออ
โหติดเกียรติกันต่างด้านงานแต่งของเรา
เร็ว <laughs> การไม่ได้หลังคนหลังชามดีกว่า การไม่ได้คนหลังกินข้าวอะไรไหมนี่
กินข้าวเลย
น่าน่าน่าเออข้าวน่าน่าข้าวต้องไม่ได้ต้องต้องกินต้องกิน นะครับโอ้โหอัดกำมุ่งกันเลยแล้วครับทุกคน โอ้โหคนแน่นเลยนะครับ คนแน่นเลยคนแน่นเลย เออ อืมกลับเอาบางเอาไป นะ
หมดแล้วยำหัว
กับก็วันนี้เราตั้งเนี่ยพ่อฮอมากับต่างผู้ใหญ่นะครับอ๋อเนี่ยมารวมงานในวันนี้นะครับทุกคนก็ขอบคุณมาในโอกาสนี้ด้วยนะครับเนี่ย พองานก็ใกล้จะเลิกเลยใกล้จะเลิกเลยนี่ก็ เออขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่มาช่วยมารวมกัน อ่านะครับเก่งร้อยเนาะ โอ้เก่งร้อยโอ้ป้านป้านป้าน ป้านร้อยเนาะอืมร้อยเดียว นั่นเนาะโอ้ ตัวกับมือหนึ่งนี่ต้องมือหนึ่งนี่แหละต้องมาต้องมากินแต่นี่มือหนึ่งจุ่มโบนจัดเจนเลย เออ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อ่าอ่า นั่นนะ
เราไม่ต้องเตะ
นั่นนะ
ปีเป็นยี่สิบปี
โอ้นี่เนี่ยเออ
นี่มามาจาน
แต่ว่าจานเลยเบอร์เตาเตาเตาอยู่นู่นสิบหกปีไว้แล้ว
นับได้
นับได้นะ
นับไม่ได้
นับไม่ได้แล้วเออ
อาจารย์ก็
เออเออ เนี่ยครับโอเคก็อีกไม่นานครับอีกไม่นานก็ได้ อ่านะครับอ่านก็ได้เร็วครับก็เดี๋ยวจะไปต่อที่นู่นที่ปากเมงครับนี่ครับ